ดปา
เห็ดเห็ดจ้า
ดโอ้เห็ดหลายครับพี่น้อง
มาเด้อจ้า
เอ
มาเด้อจ้า
อเออโอ้เห็ด
ซื้อเห็ดเด้อจ้า
แม่อยู่บ้านไหนนี่
ยุ่นห้วยยางจ้าตำบลทุ่งโป่ง
ครับ ตำบลทุ่งโป่ง
จ้า
อำเภออุบลรัตน์
อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น อีแม่มันเห็ดหยังนี่
เฮ็ดตะไคร้จ้า
เห็ดตะไคร้
จ้า
โอ้ยหอม
หอมหอม
หอมแห้ง
จ้า
อันนี้มันเถ่าไปนี่
เท่าลูกจ้าเอามาเฮ็ดเสือกก็ได้จ้า
เถ่าบ่ เห็ดเชื้อก็ได้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
เถ่าบ่เถ่าก็เบิ่งผู้ขายเอาโลดแม่เออ
จ้าแม่น
<laughs> ขายจังใดบ่นี่แม่
ขายเป็นท่องจ้าท่องละร้อยจ้า
อันนี้คือท่งละร้อยเอาเอาอันเห็ดเหลืองๆนี่เขาเอิ้นเห็ดหยังนี่
จ้า อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดเพิงเข่าจ้า
เห็ดเพิงเขา
จ้า
ถุงเท่าใดนี่
ถุงละร้อยจ้า
ถุงละร้อยเอาไปเฮ็ดจังใดกิน
จ้า เอาไปแกงจ้า
เอาไปแกงเฮ็ดแนวอื่นได้บ่นอกจากแกง
จ้า บ่ได้ดอกจ้าเฮ็ดนี่มันแซ่บสำหรับแกงจ้า
สำหรับแกง
จ้า
เห็ดเพิง
จ้าอันนี้สำหรับเห็ดซุป
เขา อันนี้เห็ดซุปเห็ดเห็ดซุปนี่คือหยังนี่นี่
จ้า เห็ดตะไคร้จ้า
อันนี้เห็ดตะไคร้
จ้า
อันนี้จักบาทนี่แม่
ร้อยหนึ่งคือกันจ้า
อันนี้ร้อยหนึ่งครับพี่น้องหอมหอมใหญ่ๆ
จ้า จ้า
ถุงละหนึ่งร้อย
ร้อยบาทค่ะ
ทุกถุงนี่หนึ่งร้อยเหมือนเลยเห็นบ่แม่
จ้าอันนี้เห็ดร่วมล่ะเห็ดดินจ้าเพิ่นเอิญ
อันนี้เห็ดร่วม
จ้า
เห็ดร่วมนี่คือคือถาดละละร้อยคือกัน
ถาดละร้อยถาดละห้าสิบบาทซุ่มนี่จ้า
อันนี้ถาดละห้าสิบบาทเป็นหยังคือถือห้าสิบบาท
จ้า มันมันบ่งามคือหมูจังสิจ้าจ้า
มันบ่งามคือหมู อันนี้แถมผักอันนี้ไปพร้อม
จ้า
ผักอีหยังเขาเอิ่น
ออบแอบจ้า
ผักออบแอบ
จ้าใส่แกงเห็ดจ้านี่ใส่แกงเห็ดร่วมดินจ้า
ใส่แกงเห็ด รับประกันบ่นี่
รับประกันจ้า
ถ้า
อร่อยเออ
โอ้ ถ้ากินแล้วตายนี่ บ่ต้องมาหาเลย
แม่นจ้า
ไปงานเฮียนดีอย่างเดียว
จ้าไปเล่นไฮโลพร้อม
ไปเรียนให้รู้พร้อมเอาคุณแม่นี่ครับอยู่บ้านห้วยยางนะครับเด้อขึ้นอำเภออุบลรัตน์เฮาเนาะ
จ้า จ้า จ้า
จังหวัดขอนแก่นตำบล
จ้า ทุ่งโป
ตำบลตำบ่ลทุ่งโป่งครับพี่น้อง
ง จ้า
อยู่มีทุกมือพ่อแม่
จ้ามีทุกมือจ้า
มีทุกมือเนาะบ่เว้นวันหยุดวันราชการ
จ้า จ้า
พี่น้องเฮาผ่านไปผ่านมาครับ
จ้า
อยากจะได้เห็ดบ่ว่าจะเป็นเห็ดเพิง
จ้า
อ่าเห็ดเพิงแล้วก็เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้จ้า
แล้วก็เห็ดร่วม
จ้า
ถาดละหนึ่งร้อย
เห็ดปวกกับมีได้จ้างสองสามดอก
โอ้เห็ดปวก
จ้า
ได้เอาเห็ดปวกมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งดูครับโอ้ นี่ครับเดี๋ยวตากล้องตากล้องเขามาเบิ่งใกล้ๆตากล้องเฮาเขามาเบิ่งอันนี้คือเห็ดปวก
นี่เพื่อนเอิ้นเห็ดปวกกับเห็ดละโงกจ้า ปวกจ้า
เอาไปเฮ็ดยังไงกินเห็ดปวก
แกงจ้าข้างนี้ก็เป็นเห็ดละโงกค่ะละโงกเหลือง
เอาไป โอ้ อันนี้ถาดเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เพื่อนก็ขายร้อยหนึ่งคือกันค่ะ
อันนี้ร้อยหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ห้าพี่น้องเฮาอยากสั่งมีเบอร์โทรบ่
มีอยู่จ้า
เบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
ศูนย์หกห้าศูนย์
ครับผม
หนึ่งสามสอง
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดจ้า
คุณแม่หยัง
แม่นรงค์หนองผือจ้า
คุณแม่นะลงหนองผือ
จ้า
อุ้ยหอมให้
จ้า
เฮ็ดกะซ้ำกันล่ะกับอายุ
กับผู้ขาย
กับผู้ขายซ้ำกันเฮ็ดกะเฒ่าคนกะเฒ่าแต่ว่าก็หอมหอมเห็ดตะไคร้ครับเมื่ออยากได้เห็ดตะไคร้แบบอ่าตุ๊บ
จ้า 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 สวยสวย
สวยๆตุปุก็มี
จ้า
นะครับหรืออยากเอาไป
บางบางบางอยากได้ลูกออดใช้ละลูกออดเด็โอ้
ลูกออดอยู่ใสครับแม่
ยเอามาทำแม่มิ
เอาเอาลูกออดมาให้เบิ่ง
อันนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะเอออันอันนี้ลูกออ
โอ้เอาเอาเห็ดตะไคร้ลูกออด อันนี้ลูกออดเห็ดตะไคร้
ด อันนี้กับลูกออดคือกันค่ะนี่นี่
เอออันนี้ก็กระทงละร้อยคือกัน
จ้า
หรืออยากได้อ่อนๆลูกออดน้อยๆนะครับเป็นเห็ดตะไคร้
จ้า จ้า
หอมครับชีรสหอม
หอม
เอา
มีผักติ๋วพร้อมพุ่นเด้จ้าบ่มีตะออบแอบเด้
ผัก ที่ผักติ้ว
จ้าจ้า
ผักติ้วเนี่ยเอามาขายเอามาเติม
เอามาเติมเห็ดแกงจ้าแกงใส่เห็ดอันนี้แซ่บ
เอามาเติมมันคือดีเด้ โอ้
สมออกรสหวานเปรี้ยวหวานหวานค่ะ
โอ้ ปาดโหบ่แม่นตะหวานตะผักติ้วปาก
หวานหอดคน
ปากอีแม่ก็หวานเด้อครับเด้อพี่น้องเฮาอยากได้อยากสั่ง ผ่านทางเขื่อนอุบลรัตน์อย่าลืมครับผมมาบ้านห้วยยาง
จ้า จ้าจ้าจ้า
ขึ้นตำบล
ทุ่งโป
ทุ่ง่โป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ
ง อำเภออุบลรัตน์ ขอนแก่นจ้า
มื้อนี้ฝากทางช่อง YouTube ความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับ
จ้า
ฝากพี่น้องเฮากดติดตามกดไลค์กดแชร์คุณแม่นาลงนามสกุล
น้องผือค่ะ
น้องผืออยากติดโทรมาหรืออยากจะสั่งเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ใต้ช่องด้วยครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณคุณแม่นาลงหลายๆ
จ้า จ้า
ขอบคุณครับคุณแม่ครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
หวนเห็นบ่ลูกออดอีหลีก็มาเด้เด้นั่นนี่
อืม
นี่นี่ลูกออดอีหลี
อ๋อนี่คือลูกออดครับนี่
ออดออดแท้
อันนี้ออดแท้เป็นเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้น้อยๆเท่าใดนี่แม่ซ้ำนี่
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทจังสี่ก็มีครับผมเอาขอบคุณครับแม่ครับ
จ้า ค่ะ
ครับสวัสดี